ลำไยครับ ลำไยครับ
ปุ๊กเต้าใดนะก๊อต
ปุ๊ก 20 บาทครับ
ปุ๊ก 20 บาท
ช่วยกั๋นอุดหนุนครับปี้หนาน
ปี้หนานไม่เหรอ
โอ้ ลำไย
ปุ๊ก 10 ปุ๊ก 20 บาท
ปุ๊กกี่บาทเหรอ
ปุ๊ก 20 บาทครับ
ปุ๊ก 20 บาท
นี่
ลองจิ้มมาลองจิ้มพอได้
อันนี้ก็ 20 บาทนะครับ
อันนี้ ใช่ครับ อันนี้จิ้มได้ครับ
อันนี้จิ้ม นี่ของจิ้มครับ
ลอง
ลำไยไหน บ้านเปิ้นกะ
ได้อยู่แหละ
ลำไยตังปู๊นนะครับ
ตังบ้านเปิ้นอะ
อ๋อ ตังบ้านเปิ้นอะ
อ๋อ
ลอง
เอา ปี้หนานไม่จิ้มมาลอ หม้อก็ บ่ปอหวานเต้าใดกะ มันโดนฝนได้
โอ้ ลำไยอย่างนี้เลย ตี้ไหนก็
ตังบ้านเฮาบ่กะ
หวานก็ว่าจ๋าง
จ๋างกั๋นแหละ
โอ้
เอา ปุ๊กนี่ก็ได้ว่าปุ๊กนี่ 20 บาทนะ
อ่ะ ปุ๊กนี่ 20 บาท
นี่ครับ โอ้ ได้นั่นเนาะ แต่มันจ๋างนะ
อ๋อ นี่ครับ เดี๋ยวหวานนักหวานน้อย เดี๋ยวจิ้มเอาคนเดียว แถมน้ำตาลนะครับ
แถมไปเหรอ
โอ้
น้ำตาล
ไหนลองปี้หนานหน่อย
20 บาทแถมน้ำตาลเนาะครับ
อ๋อ
มัน
ลดบ่ได้ละ ลดตึงได้ น้ำตาลมันแปง
หวานนักหวานน้อยจิ้มมาคนเดียว
จิ้มมาคนเดียวนะครับ มันจ๋างหน่อย โอ้ มันบ่ได้ใส่สารปี๋นี้
ฮะ
บ่ได้ใส่สารปี๋นี้
เหลือนักก็
โอ้ เหลือหลายอยู่ครับ เดี๋ยวน้ำตาลหมดละ เดี๋ยวผมไปซื้อน้ำตาลเติมหน่อยก่อน
อ๋อ ซื้อน้ำตาลเติมก่อนเนาะ
ครับ อันนี้ 20 บาทนะครับ
อ่ะ ปี้หนานไม่จ่ายเนี่ย จะโอนว่าฟอร์มเพย์
บ่เอาแต่เนาะ
ฮะ
เอาให้กัน
เดี๋ยวให้กัน กิ๋นเปิ้นสู้เปิ้นก็ได้ลูก
เดี๋ยวห้องเพลงเนาะ ครับ เดี๋ยวห้องเพลง
เหมาะ เดี๋ยวนี้
ไปเหรอ
ไปละ เดี๋ยวไปขายเปิ้นต่อดิ
โอ้ พี่เอก ซื้อของใผมากิ๋นนี่ ลำไยนี่
สาราก๊อตเอามาขายหื้อครับ โอ้ กี่ตุ๊กกิ๋นยากวะล่ะ ใส่น้ำตาลวะเนี่ย เฮ้ย มันหวานเลย จะได้ผมใส่น้ำตาลเนี่ยครับ
เจ๊หวานเนาะ
หวานขนาด อีกอะ
เออ
ซื้อลำไย
แถมเหรอ
น้ำตาล
ขอสาราก๊อตครับ
สาราก๊อตครับ ลำไยครับ สวนสาราก๊อต หวานขนาด
โอ้ ยังมากิ๋นคนเดียวเหรอ ขายบ่หมดอะ
ขายบ่หมดเว้ย ลำไยก็จัดหวานนะพี่
ฮะ โอ้
เขายังมาบ่ใค่ซื้อกั๋นฮะ
ลำไยจัดหวานเลย หวานเนาะ
หวาน เขายังมาใค่ซื้อของเขาฮะ
เขาบ่ใค่ซื้อเลย
แปลกแปลก จะมากิ๋นคนเดียวดีกว่า
เก็บมากิ๋นคนเดียวดีกว่าเนาะ
ครับ
แต่ต้องแก้ตัวให้น้ำตาลอุ้ยตัวอะ
ครับ เพราะว่ามันยังหวานอะเนาะ
บ่ค่อยได้ใส่สารเนาะ เศรษฐกิจบ่ดีเลย
อุตส่าห์แถมเมื่อละ ยังหวานเนี่ย